นี่ไงช่างดีบ้านสมานมาแล้ว กำลังเทคานสามด้าน อีกด้านหนึ่งใช้ผนังร่วม กับบ้านใหญ่
อืม
คือสิบลวงมาตีกันอยู่ในห้องน้ำดอก บ้านใหญ่กับบ้านเล็ก <laughs> ยายออกมาตีกันในห้องน้ำเด้อ <laughs> คือสิบ่คือเมียหน่อยกับเมียหลวงดอกคือ
ตามแพ้น่ะบ่แน่เด้อเมียน้อยกับเมียหลวง
คือยันตีกันในห้องน้ำเยอะบ่
จ้า กันว่าคนธรรมดา
เว้ากับผัวเฮานอนคนละข้างบ่ปัญหายามนั่นน่ะตีกันอยู่ตานุ่มออกมาจากห้องน้ำบ่ อยู่บ้านหลังเดียวกันได้ว่าเด้ ซาป้าดอกอยู่วานอน แล้วอนุญาตให้เอาภรรยาเล็กเข้ามาเด้ บัดเอาไปมามาใหม่ๆเขาก็อ่อนยอมเบิดแล้วมายิ่งเห็ดกับเขาวกับน้ำสักผ้าสักแพรให้เบิด ครอบครัวเมียหลวง บัดอยู่ไปอยู่มามันกระด้างกระเดื่องแล้วบาดนี่มัน บอกให้เฮ็ดหยังมันก็บ่เฮ็ดแล้ว
เกียร์สนามหรือ
มันแก้สนามขึ้นแม่นบ่สร้างดีเจ้าคือรู้เรื่องสร้างดี บาดนี้มันละหัวแข็งขึ้นหัวแข็งขึ้นบอกเฮ็ดหยังมันก็บ่เฮ็ดแล้วบาดนี้มันได้ใจแล้ว บาดนี้เด้อ ป้าเราทนบ่ได้แล้วเราถอดส้นยองฟาดเขา ก็เลยได้ออกอยู่คนละหลังบาดนี้ ลุงแล้วว่าจั่งใดฮู้บ่ลุงนั่นเป็นพี่น้องข้อยบาดนี้ มันบ่ถือกันตายแม่มันดอกเพียนเพิ่นว่า <laughs> เมียหลวงถอดเกือบส้นยองจีมหัวเขาฟาด
รับเก่งนี้ลุงพรเอาเมียหลวงกับเมียน้อยไปกัน
น่ะ บาดนี้พี่น้องเมียหลวงน่ะมาบอกว่ามึงคือเฮ็ดจังซั้นเพิ่นว่า เขาสิเอายาเบื่อใส่อาหารให้มึงกินแล้ว
พี่น้องมีหลวงนั่นสิ
อืมพี่น้องเมียหลวง เป่าสมองนะ
อืมแม่นแล้ว
ลาว่าเอ้าตายก็ตายค่ะมันกล้าเฮ็ดแล้ววะ แล้วใจปั้มอยู่ได้ป้าป้าใหญ่ก็ได้ <laughs> อืม เออ อันนี้คือการเทคาน ห้องสุขานะนี่โดยช่างดี
เอาบ่เสือ
เดี๋ยว
กินบ่
เออเออคิดว่า
ยังยังเราบ่ยอมกินเลย เราเห็นนั่นสี่สิบแล้วเราบ่ยอมกิน
ได้นั่งหอย
อันนั้นศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่เราบ่กินยินบ่ศูนย์เปอร์เซ็นต์คือเฮานี่เราบ่กิน
ได้หอยไฟแล้วติ
เราต้องเอาสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นเพิ่นตีคิวใส่กันแล้วสั่งใหญ่กับสั่งซอย
อืม
ผู้ช่วยสั่งกับสั่งใหญ่ตีคิวใส่กันแล้ว
อืม
โอ้ใส่เสื้อแขนยาวของอันซิริธรรมนี่เฮ็ดงานดีไว้สัมพ่อเขาใส่ดีอะแม่ เขาเอาให้แม่ปูเตี้ยบ่เอาให้ว่ามันสีส้ม
อืม
เป็นนะ
ส่วนมากมันจะสีส้มเลยตรงนี้
เฮือนหลังนั้นก็สีส้มอันนี้เขาตากอยู่หั่นไอ้ไก่กับผัว
อาจารย์เอามาก็มีแต่สีส้มไปซื้อสังของเลย
อืมเขาสั่งมาเป็นล็อตเนาะ ล็อตนี่สีส้ม
ของคือสมัยเขามีแต่สีดำของเราเพิ่น
บ่ ของสมัยการสร้างมีแต่สีดำบ่
เขามีแต่สีดำของเราเพิ่น สีดำส่วนหลายก็สี
อันอันข้าน้ำใส่สุดสีส้มแบบนี้ ท่านอยากไปลักไปลี่หรือว่าไปหยังซ่อนโตนี่บ่ได้ในป่าในเขานี่
บ่ได้แล้ว
เขาเห็นง่ายเลย
สีตี
เขาเห็นง่ายต้องใส่สีครึมๆไว้สีเขียวบ่สีดำบ่ซ่อนโตง่าย
สีเพิ่นเด่น แม่น
สีน้ำเงินยังสีก็ได้แต่ว่าอย่าสีแดงกับสีส้ม
ไม่เห็นเบิดแล้ว
ฟากทงแนมเห็นผุ่นโจรไปแล้วโจรไปแล้วผุ่นโจรดีไปแล้วผุ่น
เห็น เห็น
กันสิไปรักเขาหัวเขา
เห็นบ่อนคดีน้องผลไม้เขาก็ยังว่าเห็นทรายใส่ชุดเสือสีส้มแล่นอยู่เขาว่า
อืม โอ้
อยู่ทางแห่งน้ำประปาจักเป็นไผเขาว่า
อืม
หากเสือสีส้มเห็นแน่ สันเด้ <laughs> ผู้
ก็เห็นใจด้วย
ผู้ชายใส่เสื้อสีส้มเขาว่า
ก็ได้ว่า
โอ้ยท่านสิไปแบบลับๆลี่ๆลูกเมียนี่ห้ามใส่สีส้มเด็ดขาด
สีเขียวไปสันเนาะเขาเรียกง่าย
เออสีเขียวสีดำสีน้ำเงินนี่ซ่อนตัวได้เมียบ่เห็น <laughs> สร้างเตี้ยบ่ยอมใส่สีส้มแสดงว่าสร้างเตี้ยอยากเลาะเด้
อือฮึ
อยากรับลักลี่เมียบ่ยอมใส่สีส้มเพิ่นว่าเขาเห็นสีส้ม เครียดบ่เอา
เออขี่รถไกลหน้าบ้านก็มันก็เข้าตาเลยเนาะ
แวบเลยบ่บ่อยากแนมเห็นกะแวบเลยบ่
ขี่รถ ขี่รถไกลหน้าเฮือนเจ้าของก็มันเข้าตาเลย
มันก็เห็นเลย มันก็เป็นตัวบนล่ะบัดนี้ อ๋อ สั่นเนาะที่ปฏิเสธสีส้มอย่างแข็งขันนี่ แต่รับเม็ดไผ่สีเหลืองนี่ของสร้างเตี้ยหรือสร้างดี ของสร้างดี แต่รับเม็ดไผ่นี่สีเหลืองนี่
ผมนะครับ
บ่อืม
มาเห็นหันหันยา
อืม
จนว่าจะเป็นอันหน้าปนุหาอันเพิ่นหาอันไปรดน้ำกับอันสามเหลี่ยม
อืม เดี๋ยว
เออเพิ่นหาว่าซั่นโอ้ยลืมคักๆของบ่ได้เป็นงาน
อันนี้ยาอันยายก็เก็บสั้นไว้หันให้
ต้องลืมอยู่นั่นเพราะว่าบ่ทันได้เป็นงานใส่ว่าซั่น
ลืมลืมอยู่นี่บ่มีเฮีย
นั่นล่ะเออ แล้วมาถามเออได้ย้อนได้ซื้อเกือบซื้อได้ซื้อไหมแล้วเพิ่นว่าโอ้ยยังบ่ทันได้ไปรับงานใส่นี่แหละเพิ่นว่าต้องอยู่เงินยาว่าซั่น
สิซื้อหยัง อันยาเก็บไว้ให้อยู่บ่ได้ถิ่มได้ปะ เครื่องของเขาไอ้ปังปอนคือกันคันลืมอยู่นี่บ่เฮีย ไม่เฮียเด็ดขาด สวยบ่สวยบ่
ไหน
ไปเฮ็ดใส่เฮือนหลังนั้นคือสิคักแบบนี้นะ
นี่
สร้างดี
รอรอเข้าไปรอเข้าไป
ไปไปเฮ็ดใส่เฮือนหลังหม่องเฮาไปนางเล่นหั่นแหม่หม่องเอาแค่ไปวางที่แรกหั่นแหม่แบบนี้แหม่ แล้วก็ทั้งใต้ก็แบบนะเฮ็ดหลังใหญ่ส่ำนี้แหม่สร้างดี ได้การเด้
แล้วก็
โทรหาลูกฮอดใส่ฮอดพุ่นและบอก
มันค่าหลังมือเจ้าของ
มันสายสองโมงน่ะ
<laughs> เลื่อนไปอีกนิดนึง เออ
ฮอดและบอก
มือบ่
เออ
มันฮอดแล้วบอกมันบ่ทันฮอด
อืม สมันเกอเสมอกัน
ว่ามันรูดมันมีหลายบ่
หืม
บ่บ่เมื่อยบ่แรง
นิดเดียวอยู่สีทอ ทอนะปูเตีย อืม
พอรถพอรถ
อืม
ตอนนี้ก็ตัดไม้ของพวกเรือนเขาก็มี
แล้วเดียวคือสองอันนี้
พวกเรือนเขาก็มี เรือพวกเรือนเขาก็มี ดูดิ เรือเรือนเขาย่างเขาไปเอาอยู่ในเฮือนน่ะ
อืม
ตัวสีเหลืองๆก่อน
เออ อันเห็นหยังลูก บ่แล้วจังจะให้เราเปิดให้ไหนๆน้องมันฮอดแล้วบอก บอก
ต้องหอดแล้วเพื่อน
อืม
แล้วมาถูเฮือนถูห้องให้น้องเราบอกให้เอ่ยเราบอก เออ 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 อันในห้องใน ในห้องเข้าบ่ได้บ่ลูก อัน เมานักบ่ จะให้เสือเพิ่นเปิดให้เบิ้งให้เพิ่นเปิดอีหยังเกาะให้เบิ้ง โอ้ ได้ยินนี่นางคิดเว้าสู่แม่ฟังตั้งแต่เช้าๆบ่ได้ล่ะลูก โอ้ พ่อเพิ่นเว้า
ช่างดีช่างดี
เพิ่นบอกแม่แต่เช้าๆเออ
อันนี้ตัวสั่นก็มีอยู่ อันนี้
ลักรถมาเฮอเขาก็ไปใช้กุญแจเราไปใส่ก็บ่ได้เรามาจอดอยู่เฮือนหั่นล่ะ
อันนี้ค่ะ สองแผ่นใหญ่อยู่ได้หันไปเอามาเปิดเลยก็ยัง
เราเสือก็โทร กับลูกกับเพื่อนว่ายายมา
อันนี้
ยายมามาที่ทางนี้ว่าซั่น
โอ้ครับ
อืมอันนี้บ่ได้เลื่อยยากนี่จ้ะ
ยายว่า
ไปเอาเสื้อที่หาใหม่
เออ
อืม
เอา
วัดเบิ่งไปวัดเอาเดี๋ยวสองแผ่นน่ะนั่น
อืมมันยาก อืม
ใต้โต๊ะนี่ แหงใหญ่แหงสูง
ทางในจ้ะ
อืม
อืม
เออเอาสองพันแผ่นมาตีต่อกันเลย
มันก็อ้วนมันก็บ่ได้เป็นแบบนี้อีกนะนายมันก็
ฮันดี
เข้าแล้วก็บ่เฮ็ดอันนี้มันก็บ่ได้ขึ้นซ่า
ฮันดีอีกแผ่นหนึ่งก็เอาได้ฮะนะ
อยู่ทางในพุ่นล่ะเบิ่งนะ
อืม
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 นั่นแหละ
มามาอีก อืมอืม
วัดเบิ่งดู เออ ลืมแนมเบิ่งหน่อยติ นั่น
เออ ก็บ่หลายดอกนายยาอะไรไหน
อืม อืมอ่ะปูเตี้ยยิง อืม
แล้วเฮาเนี่ยเหยียบแล้ว
แม่นปันยัง
สิเว้าถึงเขาก็บ่ปากเขาก็สินะ แล้วแต่เขาสิเว้าเลย ห้องแล้วบ่ลูก
ดีนะคะ ดีค่ะ